คนคะต้องมาเก็บตะขบยักษ์นะคะ จนบอกว่าเป็นตะขบยักษ์ค่ะนี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่อุ้ยสดสด เต็มต้นเลยค่ะ นี่มีสองลูกนะคะ สุกแบบ นี่ค่ะทุกคน ดกเต็มต้นเลยนะคะ ได้กินทุกปีใช่ไหมคะหนูเจิน
ใช่ค่ะ
ว้าวลองชิมเลยนะคะ ดูเม็ดค่ะ ก็จะมีรสชาติฝาดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เขายังไม่สุกนั่นเองค่ะทุกคน ก็ถ้าคนไม่ชอบฝาดจะไม่ชอบรสชาตินี้นะคะ แต่ว่าถ้ารอให้สุกหน่อยก็ฉ่ำๆหน่อยค่ะ อร่อย ดีมาก ดูข้างบนค่ะ ลูกใหญ่มากเลยปีนี้หนูเจิน พ่อปลูกกี่ปีคะ
ปีหนึ่งค่ะ
1 ปีได้ผลผลิตแล้วนะคะตะขบยักษ์ค่ะทุกคน